เอาเช่นสมมุติเรากินข้าวเข้าไป เราก็ต้องเอาพลังงานเนี้ยไปสลายให้มันเล็กลงเพื่อไปดูดซึมเข้าร่างกายเรา อืมเข้าหลอดเลือดเราหรืออะไรต่างๆ กระบวนการในร่างกาย ซึ่งมันมีความซับซ้อน เดี๋ยวเราไปดูอีกทีสำหรับสิ่งมีชีวิตประเภทแบบเรา แต่ถ้าสิ่งมีชีวิตแบบว่าเบสิกเลยก็คือพวกแบคทีเรีย มันก็ต้องมีการสลายพลังงาน ถึงมันจะเป็นเซลล์เดียว แต่มันก็มีการนำพลังงานเข้ารับเข้ามาเลยเป็นก้อนเลยทีเดียว แล้วก็มาเปลี่ยนพลังงานทีเดียวเลยในนั้นเลย โดยที่ไม่มีร่างกายซับซ้อนอะไรที่จะต้องมาทำงานประสานกัน สำหรับ อ่า สิ่งมีชีวิตก็มีการหายใจ หายใจเนี่ยเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส ต่างๆ อืม แล้วก็เกี่ยวกับหลอดเลือดในการขนส่งสารอาหารต่างๆ ซึ่งก็ต้องเกี่ยวกับการหายใจ แล้วสิ่งมีชีวิตต้องมีการขับถ่าย การขับถ่ายเนี่ยจะเป็น กระบวนการที่กรองของเสียในไตเราก่อน แล้วค่อยออกมาเป็นของ